6 ซุปตาร์ไทยแปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ปี 66 สวยสง่าเหนือหลังมหิงสา คึกคักสุดๆสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 นอกจากสาดน้ำคลายร้อนแล้ว คนในวงการบันเทิงยังลุกขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่อง แปลงโฉมเป็นนางกิมิทาเทวี นางสงกรานต์ 2566 จัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้าต้อนรับปีใหม่ไทย โดยในปีนี้มีซุปตาร์แถวหน้าอย่างใบเฟิร์น ญาญ่า อแมนด้า พิงกี้ จั๊กจั่น พิ้งพลอย ได้แปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ 2566 นามว่ากิมิทาเทวี ลักษณะเด่นของนางกิมิทาเทวีคือ ทรงพาหุรัดทัดทองจงกลณี อาภรณ์แก้วบุษราคัม ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงสาเป็นพาหนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ